วันนี้ญาญ่าบอกว่าต้องใส่ face shield หน่อยนะครับ ตามนโยบายนิดนึง ขอเสียงคนรักญาญ่าหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับได้มาร่วมงานกับ uniqlo ในวันนี้ครับ
ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะแบบสิ่งที่เรามาพูดวันนี้ค่ะ จริง ๆ มันเป็นอะไรที่แบบมีคุณภาพทางใจสำหรับย่าด้วยค่ะ
ครับผม
LifeWear เป็น motto ที่ดีมาก อยากให้ทุกคนได้แบบว่าเข้าใจให้มากขึ้น
ใช่ไหมครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาแบ่งปันมุมมองเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงในสังคม แล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการตั้งคำถามด้วยว่าเราจะทำให้โลกของเราดีขึ้นยังไงได้บ้าง
ค่ะ อืม
ผมขอถามถึงชุดของญาญ่าวันนี้นิดนึงสวยมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ super cool ชอบมาก เลยค่ะ
Yeah, it's really cool นะครับ
ค่ะ
วันนี้ชอบอะไรเกี่ยวกับลุคนี้มากที่สุด
หนูว่ามันมีความแบบมันทั้งเท่แต่ว่าก็ยังดู
ครับ
formal ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนแต่ว่าไปทานข้าวกับคนที่บ้านยังได้ค่ะ
ครับ คือใช้ได้ทุก โอกาส
two in one ค่ะใช่ค่ะ
ครับผมนะฮะก็เป็นปรัชญาของ LifeWear แล้วที่จะทำให้ชีวิตของผู้สวมใส่นั้นดีขึ้น วันนี้นะฮะญาญ่ายังคงอยู่ต่อกับเรานะครับ ผมขอเรียนเชิญที่เก้าอี้ตัวกลางได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะมีในส่วนของ Panel Discussion ที่ก็จะพูดคุยกันตามประเด็นที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ฉะนั้นโอกาสนี้นะครับผมขอเรียนเชิญเพิ่มเติมบนเวทีดังต่อไปนี้ครับเริ่มจากท่านแรกนะครับหม่อมหลวงดิษฐปนัดดาดิศกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปคุณกมลนาถองค์วันดี นักออกแบบรุ่นใหม่พร้อมพลังเพื่อการผลักดันแฟชั่นยั่งยืนเรียนเชิญครับ และต่อไปคุณนครินทร์วนกิจไพบูลย์คอลัมนิสต์และบรรณาธิการสำนักข่าวออนไลน์ชื่อดังเรียนเชิญครับ คุณเคนนครินทร์นั่นเองนะครับ และสุดท้ายครับคุณเขมจิราเทพประทีปผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดและประชาสัมพันธ์บริษัท uniqlo ประเทศไทยครับผม เอาละครับสวัสดีนะครับขอสวัสดีทั้ง 5 ท่านอย่างเป็นทางการนะครับเรียนเชิญนั่งได้เลยครับผมว่าทุกท่านอาจจะสงสัยเหมือนผมนะฮะว่าโอ้โหทำไมเวทีนี้ทุกคนดูดีจังเลย LifeWear นะฮะเรียกว่าตอบโจทย์ทุกคนเลยจริงๆ เพราะว่าเราเนี่ยทั้ง 5 ท่านบนเวทีแตกต่างกันมาก แต่ว่าทุกท่านก็ใส่ LifeWear อยู่แล้วก็ออกมาดูดีในแบบฉบับของตัวเองนะครับก่อนที่ผมจะเริ่มคำถามแรกกับคุณจอยเนี่ยผมขออนุญาตเล่าให้ฟังเกี่ยวกับปรัชญา LifeWear กันสักเล็กน้อยนะครับคือ LifeWear อย่างที่เราพยายามบอกตั้งแต่ช่วงแรกเนี่ยมันจะเป็นการ ประกอบไปด้วย 5 ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกคือได้รับแรงบันดาลใจจากการใช้ชีวิตนะครับส่วนที่ 2 คือใส่ใจในทุกรายละเอียด 3 เรียบง่ายและลงตัวกับทุกไลฟ์สไตล์ 4 ไม่หยุดยั้งในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และก็ 5 เพื่อคุณภาพที่ดีที่สุดที่มอบให้กับผู้สวมใส่ทุกๆ คนนั่นเอง ฉะนั้นผมขอเริ่มคำถามแรกที่คุณจอยก่อนเลยจากปรัชญา LifeWear เนี่ยนะครับจนกระทั่งมาเป็น LifeWear Magazine เขามีเส้นทางการเดินทางมายังไง แล้วก็คอนเซ็ปต์ของเล่มที่ 3 นี้มีที่มาที่ไปยังไงครับคุณจอยครับ
ขอบคุณค่ะคุณเอ็กซ์ก็จริงๆแล้วในเรื่องของ LifeWear นะคะ LifeWear เนี่ยเป็นเสื้อผ้าที่เราออกแบบมาเพื่อให้ผู้ที่สวมใส่เนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความเรียบง่ายนะคะ แล้วก็ยังมีความเรื่องที่ว่ามีคุณภาพสูง มีรายละเอียดในทุก เส้นใยนะคะ แล้วก็มีการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างแท้จริงนะคะ
ครับ
ซึ่งเรามีการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งมาต่อเนื่อง ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะบอกปรัชญา LifeWear เนี่ยให้ทุกคนได้ทราบเข้าใจเนี่ยอาจจะต้องมีช่องทางในการที่จะสื่อสารให้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ย LifeWear Magazine นะคะก็จะเป็นนิตยสารที่ทาง Uniqlo เนี่ยได้จัดทำขึ้น เพื่อเป็นช่องทางหนึ่งในการสื่อสารกับกลุ่มลูกค้าค่ะ
ครับ
แล้วก็เนื้อหาในเล่ม magazine เนี่ยก็จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็จะมีความสอดคล้องกับปรัชญา LifeWear ทั้ง 5 ข้อของเรา ดังนั้นเนี่ยผู้ที่ได้อ่านนะคะก็จะเข้าใจในปรัชญา LifeWear ว่า Uniqlo เนี่ยเรามุ่งมั่นอะไรบ้างเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ
ครับ
LifeWear Magazine เล่มที่ 3 เองเนี่ยมาในคอนเซปต์ที่เรียกว่า Our Tomorrow หรือว่าพรุ่งนี้เป็นวันของเรา
อืม อืม
เราก็จะมีการสร้างพยายามกระตุ้นให้คนในสังคมอะค่ะมองดูว่าอะไรที่สำคัญกับเรา อนาคตสำคัญกับเราอย่างไรบ้าง และเราเนี่ยสามารถที่จะช่วยทำอะไรให้กับสังคมได้บ้างนะคะ อย่างบริษัท Uniqlo เองเนี่ยค่ะต้องเรียนว่าเราเนี่ยมีการเล็งเห็นและก็ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ เราก็มีการจัดทำ Airism Mask ออกมาซึ่งในการทำเนี่ยเราไม่ได้คิดแค่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้นะแต่จริงๆเราเป็นมีการที่คิดค้นออกแบบออกมาให้สินค้าได้มีคุณภาพ
ครับ อืม
และตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยรับรองได้ว่าคนที่ใช้ Airism Mask แล้วเนี่ยจะมีการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะค่ะ
ครับ ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ได้ไปช้อปปิ้งที่ Uniqlo ก็คงได้เห็นตัว LifeWear Magazine ของจริงแล้ว เห็นว่าหน้าปกมันเป็นรูปของไดโนเสาร์เล่าให้ฟังตรงนี้นิดนึงได้ไหมครับเป็นเกร็ด
ก็สำหรับหน้าปกนะคะที่เป็นรูปไดโนเสาร์เนี่ยเป็นผลงานของเจสันโพแลนด์นะคะหนึ่งในศิลปินที่ Uniqlo เนี่ยเคยร่วมทำงานด้วยค่ะ ก็เป็นการบอกสื่อง่ายๆนะคะว่าถ้าเราไม่มีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมีอนาคตแบบนั้นก็คือไดโนเสาร์เนี่ยมีการสูญพันธุ์ไปใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเรา as a มนุษย์ของเราเนี่ยเราทำยังไงที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาเพื่อความยั่งยืนให้เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อมและสังคมของเราค่ะ
ครับก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นนะครับว่า Uniqlo เนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับการปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพื่อยอมรับกับทุกสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของโลกของเรานะครับเอาละครับทีนี้ผมมาที่ญาญ่านะครับพรีเซนเตอร์คนสวยของเราแน่นอนทุกคนบอกว่าในปี 2020 เนี่ยชีวิตความเป็นอยู่ของเราทุกคนเปลี่ยนแปลงไปมากเลยทีเดียวญาญ่าเองในปี 2020 เทียบกับญาญ่าในปี 2019 2018 มีไลฟ์สไตล์ส่วนตัวแตกต่างกันยังไงบ้างไหมครับ
อืมหนูปลูกต้นไม้เยอะมาก
ก็ <laughs> อันนี้ทุกท่านทราบกันดีนะครับ
ค่ะก็จริงๆช่วงที่อยู่บ้านนะคะก็รู้สึกว่าเออเราทำอะไรได้บ้างให้ บ้านที่เราอยู่อ่ะมัน มันทำให้เรารู้สึกสดชื่นขึ้นค่ะ
ครับ
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นของการที่เราอยากจะปลูกต้นไม้ค่ะ
ครับ
อันนั้นคือไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนเมื่ออยู่บ้านค่ะ แต่จริง ๆ ตอนที่ออกมาทำงานข้างนอกอะค่ะ รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงมักจะมาจากความคิดเรามากกว่าค่ะ
ถูกต้องครับ
รู้สึกว่า ทุกวันนี้ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพมากขึ้นเยอะมากๆค่ะ เพราะการที่เรามีสุขภาพที่ดีอะค่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดณตอนนี้ค่ะ
ครับ คือถูกต้องจริง
ก็เลยรู้สึกว่าเราออกกำลังกายมากขึ้น ชวนคนในบ้านออกไปทำสิ่งที่ทำให้เขาแบบขยับร่างกายได้มากขึ้นค่ะเราจะได้แบบว่าพร้อมสำหรับลุยทุกอย่างในอนาคตได้ค่ะไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนมักจะเป็นอะไรแบบนี้มากกว่า
ครับ แต่ผมว่าอย่างที่ญาญ่าบอกนี่คือตรงมากเลยว่าสุขภาพสำคัญที่สุดสำคัญกว่าเงินทองสำคัญกว่าทุกอย่างจริงๆผมถามเรื่องของการแต่งตัวได้ไหมเพราะว่าปี
ค่ะ
2020 หลายๆคนก็อาจจะมีการปรับสไตล์การแต่งตัวของตัวเองนิดหน่อยของคุณญาญ่ามีไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ
ยังไงครับ
รู้สึกว่าหนูมี key piece ที่แบบใส่ได้เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดถึงค่ะ คือที่ชอบมากๆตอนที่อยู่บ้านคือลายทั้งหมดที่เป็น
คือ
Airism ค่ะ
<laughs> ใครๆก็ชอบ
so comfortable แล้วก็ที่สำคัญคือ quality มันดีค่ะ
ครับ
ใส่ได้เรื่อยๆ ใส่ได้ทุกวัน ถ้าสมมุติว่าต้องคุยประชุมกับคนที่กองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็แค่เอาแจ็คเก็ตมาใส่ มันก็เป็นแบบว่า another piece ที่เรา mix and match ได้เรื่อยๆค่ะ
ครับผมถามนิดนึงนะในฐานะคนที่เวลาออกไปเลือกเสื้อผ้าเนี่ยอย่างทุกวันนี้มันมีความรู้สึกไหมว่าเราอยากที่จะเลือกเสื้อผ้าซึ่งเหมือนกับเขาผลิตมาแบบว่าสนใจสิ่งแวดล้อมหรือว่าอะไรแบบนี้
Absolutely ค่ะ
absolutely ครับครับ
Absolutely ค่ะสำหรับคนที่เป็นแบบว่าคนยุคใหม่นะคะหนูว่าพวกเราทุกคนนะคะ เรามี awareness มากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ด้วยสถานการณ์ทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ We're so much more aware ว่าจริง ๆแล้ว
ครับ
ถ้าเราช่วยเล็ก ๆ น้อยๆอ่ะมันจะ make a difference แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น ตอนที่เราไปซื้อเสื้อผ้าที่ Uniqlo อะค่ะ มัน sentimental ด้วยค่ะ เพราะเรารู้สึกว่า โอเค we're helping just a little bit ด้วย
จริงๆเพราะว่า Uniqlo เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนวัตกรรมอะไรต่างๆมากมายเขาจะมีการนึกถึงสิ่งแวดล้อมและก็ความยั่งยืนเสมอนะครับขอบคุณญาญ่ามากที่แบ่งปันมุมมองนะครับเอาละครับแน่นอนอย่างที่เราบอกไปนะครับวันนี้อาจจะเป็นเวทีสำหรับการแบ่งปันมุมมองเรื่องของความเปลี่ยนแปลงโดยรวมด้วยแล้วก็ตั้งคำถามว่าพวกเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมยังไงบ้างยังมีแขกรับเชิญอีก3ท่านจาก3วงการนะครับก็คือคุณดุ๊กคุณเคนแล้วก็คุณปุ้งนั่นเองนะครับเรามาเริ่มต้นจากคุณดุ๊กก่อนดีกว่านะครับคุณดุ๊กครับความท้าทายที่โลกของเราเผชิญจากเหตุการณ์ทั้งหมดในปี 2020 เนี่ยมันนำมาสู่ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมยังไงบ้าง
อย่างแรกผมคิดว่า ความท้าทายที่เกิดขึ้นโควิด -19 เนี่ยผมว่า
ถูกต้องครับ
มีผลกระทบกับพวกเรามากกว่ามีผลกระทบกับสัตว์กับธรรมชาติ สิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นว่าธรรมชาติได้พัก สัตว์ป่าต่างๆเขาก็เริ่มออกมาให้เราเห็นได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนั้นผมคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่บอกให้เราเห็นว่าชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยมันไปเบียดเบียนเขา
ครับ
แล้วหลังจากที่เราทุกคนต้องอยู่บ้านกันเนี่ยเราก็โลกเราต้องระงับการเดินทางเนี่ยสิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นว่าเขาเองก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ สิ่งที่ผมมองคือผมคิดว่ามันคือเรื่องของการพยายามที่จะหา Balance
ครับ
ระหว่างตัวเราเองกับการดูแลรักษาธรรมชาตินะครับ แน่นอนผลกระทบของโควิดเนี่ยมีผลกระทบกับเศรษฐกิจค่อนข้างที่เยอะมาก แล้วก็พี่น้องประชาชนหลายคนก็เกิดผลกระทบจาก ในเรื่องของรายได้ต่างๆนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็น สัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะต้องทำให้พวก เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยต้องปรับตัว
ครับ
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือพอมาพูดถึง Uniqlo เนี่ยเราก็เห็นว่า Uniqlo เริ่มทำกิจกรรมนี้มานานแล้วนะคะก่อนที่จะมา launch เรื่องตัวไฟเบอร์ต่างๆ ที่นำกลับมาใช้ใหม่เนี่ยมีการทำกับทาง Toray Industry มีการทำ research มาหลายปี แล้วก็กว่าที่จะมา launch ในวันนี้ได้ เพราะจริงๆมันเห็นได้ว่าธุรกิจเนี่ยเริ่มปรับตัวมาก่อนหน้านี้ 5-6 ปีแล้ว แล้วพอเกิดไอ้ตัวโควิดขึ้นมาแล้วมันก็เห็นว่าบริษัทที่สามารถที่จะ adapt ได้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากการทำการตลาดลักษณะแบบนี้เนี่ยในการที่จะสร้าง brand value ในการที่จะเชื่อมกับผู้บริโภคให้ดียิ่งขึ้นได้
ครับผมและแน่นอนนะครับทุกคนที่มาร่วมงานกับเราในวันนี้ถ้าเกิดได้มีโอกาสเยี่ยมชมนิทรรศการก็จะเห็นข้อมูลที่น่าสนใจต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวฉะนั้นหลังงานวันนี้อย่าเพิ่งรีบไปไหนลองมาดูนิทรรศการกันก่อนนะครับคุณเคนล่ะครับความแตกต่างในสังคมปี 2020 ในฐานะคนรุ่นใหม่มองเห็นยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าโควิด -19 เป็นเหมือนตัว restart นะครับทำให้เราได้คิดใหม่อะไรหลาย ๆ อย่าง หลัก ๆ ที่ผมเห็นมี 3 มิติมิติแรกคือมิติเรื่องการทำงาน
ครับ
ทุกคนที่ต้องออกไปทำงานหรือน้อง ๆ ที่ไปเรียนหนังสือเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น เช่นการทำงานแบบ flexible มากขึ้น ยืดหยุ่น หลายคนเริ่ม work from home มากขึ้น การ work from home เนี่ยทำให้รถมันเริ่มไม่ติดในช่วงเวลานั้น แล้วก็ผมว่าทำให้คนได้มีเวลาอยู่บ้านนะครับกับหลาย ๆ ท่านกับครอบครัวมากยิ่งขึ้น อันที่สองที่เห็นในมุมของการทำงานคือเรื่องของการใช้ดิจิทัลมากขึ้น มันเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาอย่างหนึ่งนะครับ e-commerce ต่างๆ เติบโต food delivery หลายคนก็สั่งเพิ่มมากขึ้น ยังไม่นับถึงโลจิสติกอื่น ๆ อีกมันทำให้สังคมเริ่มก้าวเข้าไปสู่เรื่องของโลกยุคดิจิทัลมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
นั่นคือมิติที่หนึ่งในการทำงาน มิติที่สองที่ผมเห็นคือวิถีชีวิตส่วนตัวของพวกเรา เราอยู่บ้านมากขึ้นนะครับ มีคนใช้คำว่ามันเป็น home economy ศูนย์กลางทุกอย่างอยู่ที่บ้านของเรา เพราะฉะนั้นเราจะใส่ใจกับตัวเองมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะเรื่องที่เราจะต้องใช้ใส่เสื้อผ้าอาหารที่เราใช้เครื่องดื่มที่เราดื่ม
ครับ
ทุก ๆ อย่างที่อยู่รอบๆ ตัวเราเริ่มให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต้นไม้ที่คุณญาญ่าบอกไปนะครับ หรือว่าเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์ในบ้านคนจะให้ความสำคัญมากขึ้น ผมว่านี่คือมิติวิถีชีวิตอันดับที่ 2 ที่เราเห็น ซึ่งสำคัญมากเพราะว่าเราเริ่มคิดมากขึ้นว่าเราจะซื้ออะไร เราจะใช้จ่ายอะไรเนี่ย เราจะไม่ได้คิดแค่ตัวเราอย่างเดียว
ครับ
เราจะคิดถึงโลกมากขึ้น เราจะคิดถึงว่าสินค้าที่เราซื้อมาเนี่ยเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยแต่ละชิ้นเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อโลกยังไงบ้าง ไม่ใช่แค่ความสวยงาม หรือความหล่อของเราอย่างเดียว
ครับ
นะครับมิติที่ 3 ก็คือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ หลายคนได้ทบทวนตัวเองมากยิ่งขึ้น หลายคนบอกเอ๊ะจริง ๆ เราไม่ต้องทำงานหนักขนาดนั้นก็ได้นี่ เราไม่ต้องมีเงินเยอะขนาดนั้นก็ได้ จริง ๆ เราสามารถมีชีวิตที่อยู่กับครอบครัวความสัมพันธ์ ผมว่าช่วงที่คนอยู่บ้านเนี่ยหลายท่านเนี่ยได้กินข้าวที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่มากขึ้น หรือว่าจริง ๆ ได้ นัดเพื่อนมากินข้าวกันที่บ้านมากขึ้น
ครับ
มันก็ทำให้เราได้ทบทวนผมว่า3มิติเนี่ยเป็นเหมือนจุดที่ดีมากนะครับ แล้วผมไม่อยากให้ restart ครั้งนี้แล้วมันกลับไปจุดเดิมอันไหนที่มันดีมันควรจะเป็น
อืม
permanent shift ควรจะ shift ต่อไป
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของความยั่งยืนซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากอนาคตเราคิดแค่
อืม
short term ไม่ได้ เราต้องคิด long term ให้มากขึ้นครับ
หลายอย่างในปี 2020 เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆอย่างที่คุณเคนเล่าให้ฟังนะครับ รวมถึงอุตสาหกรรมแฟชั่นด้วย ฉะนั้นผมขอมาที่คุณอุ้งนะครับ ในฐานะดีไซเนอร์เนี่ยมุมมองของแฟชั่นในปี 2020 มันมีความแตกต่างยังไงบ้างทั้งผู้ผลิตผู้บริโภคเล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ ก็คือในปี 2020 เนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าเรื่อง climate change เรื่อง โรคระบาดเนี่ยมันเป็นเหมือน
ครับ
wake up call อะค่ะ เรื่องคือมันเป็นเหมือนกับ เสียงไซเรนเลยที่ธรรมชาติเขา cry ออกมาแล้วว่าฉันไม่ไหวแล้ว มันเสียสมดุลมากจนแบบ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเศรษฐกิจสังคมต่างๆ ต้องหันมามองเขาแล้วว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ไหวแล้วจริง ๆ ก็เราก็จะเห็นนะคะว่าอย่างในทุกวงการนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะแฟชั่นเนาะคือการ rethink value set เลยก็คือกลับมาแบบเปลี่ยนชุดคุณค่าใหม่ที่เป็นแบบพื้นฐานเลยอะค่ะว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในระบบเศรษฐกิจ
ครับ
ตอนเนี้ยมันกำลังไปตอบโจทย์ คุณภาพชีวิตของคนจริงหรือเปล่า มันทำให้เกิด
อืม
well being จริง ๆ หรือเปล่า
ครับ
เราก็จะเห็นว่าในมุมอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยปรับตัวเยอะ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ เทคโนโลยีนะคะที่อย่าง
ครับ
uniqlo ก็นำมาใช้ก็คือแบบว่าการไม่ใช้น้ำการลดขยะการรีไซเคิลเส้นใยต่างๆ ที่จะต้องแบบทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ หรือแม้แต่การหา material ใหม่ๆ ที่มาจากชีวภาพมากขึ้นลดพลาสติกลงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นมุมเทคโนโลยี ส่วนในมุมของผู้บริโภคเองเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเป็นปีที่แบบสำคัญมากๆ เพราะว่า ผู้บริโภคเองเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ตั้งคำถามมากที่สุดเลยกับ Product ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันว่าไอ้แต่ละอย่างที่เราเลือกใช้เนี่ยเหมือนที่พี่เคนบอกเลยคือเราจะต้องตั้งคำถามอะค่ะว่ามีกระบวนการผลิตยังไงที่มาเป็นยังไงเส้นใยไปจนถึงแบบว่าคุณภาพชีวิตของคนทำ
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนกับครั้งแรกเลยอะที่เราเห็นว่าคนรุ่นใหม่ทั่วโลก ตั้งคำถามจริง ๆ ก่อนที่เราจะซื้ออะค่ะใช่ทั้งต่างประเทศทั้งในไทยเนี่ยก็แบบสุดยอดมากปีนี้ค่ะ
ก็สอดคล้องกับที่ทั้งคุณเคนบอกแล้วก็ที่ทั้งคุณญาญ่าบอกด้วยก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวนี้ผู้บริโภคก็หันมาสนใจเรื่องนี้จริงๆไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะตอนนี้คือเรื่องใหญ่เป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจซื้อเสื้อผ้าแต่ละชิ้น
คือมันจะมีการเปลี่ยน value set เนี่ยทั้งในฝั่งแบรนด์เองแล้วก็ฝั่งตัวผู้บริโภคเองด้วย
ฉะนั้นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนผมขอให้คุณดุ๊กคุณเคนแล้วก็คุณอุ้งฝากสักเล็กน้อยได้ไหมครับเริ่มจากคุณดุ๊กนะครับฝากเกี่ยวกับความสำคัญของการส่งต่อสิ่งที่ดีให้กับคนรุ่นหลังแล้วก็เรื่องของการทรัพยากรธรรมชาติและความยั่งยืนครับคุณดุ๊กครับสั้นๆเรียนเชิญครับ
สั้นๆเลยนะครับ คือผมบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าปัจจุบันนี้เนี่ยข้อมูล ที่เขาให้มาเนี่ยคือว่าเราใช้ทรัพยากร ที่ เกินขีดที่เขาจะฟื้นตัวเองได้
อืม
แล้วเราใช้หมดในเดือนที่7นะครับแปลว่าในอีก5เดือนข้างหน้าเนี่ยเราต้องยืมคนรุ่นหลังมาใช้
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีความพยายามที่จะ ปรับ หรือเลื่อนเวลาในการใช้ทรัพยากรให้มันเกิดการสมดุลที่มากขึ้นกว่าเก่าเนี่ยคนรุ่นหลังเนี่ยเขาจะต้อง suffer มากสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนคิดเนี่ยคือเรากำลังคิดว่าทุกวันนี้เนี่ยน้ำที่เราใช้อยู่เนี่ยอากาศที่เราหายใจเนี่ยเป็นของฟรีที่มันไม่มีต้นทุนจริงแล้วมันมีต้นทุนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรามองไปไกลๆ30 ปี 50 ปี 80 ปีเนี่ยเราต้องมาถามว่าคนรุ่นหลังๆเนี่ยเขาจะมีโอกาสที่จะได้หายใจอากาศแบบนี้เล่นน้ำกันในคลองแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรายังใช้ทรัพยากรแบบนี้โดยที่ไม่คำนึงถึงคนรุ่นหลังเลยจริงๆเนี่ยผมคิดว่า มันมีความเป็นไปได้สูงมากว่าคนรุ่นหลังที่เกิดขึ้นมาเนี่ยจะต้องเกิดในสภาพที่แย่กว่าเก่านะครับแล้วก็ผมว่าสิ่งที่ทำได้ในวันนี้คือเราต้องกลับมามองวิธีการในการใช้ชีวิตของเรา ยกตัวอย่างเช่นว่าเริ่มตั้งคำถามว่าของที่เราต้องมีเนี่ยถ้าเราซื้อของใหม่มาแล้วเนี่ยเราจัดการกับของเก่าได้อย่างไรสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ดีมากๆเนี่ยคืออย่าทิ้งเสื้อผ้า
อืม
หาวิธีจัดการกับเขาให้ถูกต้องเช่นเดียวกับที่เราจัดการกับพลาสติกเช่นเดียวกับที่เราจัดการพวกเศษอาหารต่างๆผมคิดว่าการที่เรามีความรับผิดชอบแบบนี้เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเริ่มที่จะยืดระยะ
ครับ
อายุของโลกนี้ให้ยาวขึ้นกว่าเก่าได้ครับ
ครับขอบคุณคุณดุ๊กนะครับคุณเคนครับ
ครับ
เรามีวิธียังไงบ้างที่จะสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่เนี่ยหันมาให้ความสนใจเรื่องของการทำอนาคตให้ดีขึ้น
ครับผมคิดว่าจริงๆ คนรุ่นใหม่ concern มากแล้วก็มี awareness มากนะครับสำคัญที่สุดคือเรื่องของ mindset ที่ต้องเปลี่ยนทุกๆคนแล้วผมคิดว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ถ้าผมอยากจะฝากอะไรผมคิดว่าปัจจุบันนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่อง sustainability มันไม่ใช่ nice to have อีกต่อไป มันคือ must have
ครับ
must คือถ้าคุณไม่ทำมัน คนรุ่นหลังอาจจะไม่ได้อยู่ในโลกแบบที่เราเคยอยู่กับมันมาก่อน ทุกคนคงทราบดีว่าตอนเราเด็กๆ กับตอนนี้ PM 2.5 อากาศต่างๆ น้ำต่างๆ ป่าไม้ต่างๆ ทุกอย่าง